นี่นะคะ คุณเลดี้มุมนี้เห็นปู่ไม่ชัดค่ะ อ๋อค่ะเนาะ
นี่ตัวตัวนี้
เดี๋ยวนะ
นี่ตัวนี้เนี่ยมันมันล็อกถอยออกมา
นี่
นี่ไง มันเป็นแบบนี้จ้า
ไปว่าสปอร์ตไม่ก่อนไหมก็
นี่ นี่ตัวตัวล็อกนี่มันเป็นแบบนี้นี่
โอ
มันออกมาด้านนอก
้ สวัสดีค่ะคุณตา
นี่
นี่นะคะ
แล้วมันก็เลยมันเลยทำให้รถไม่ไปนี่
โอ้รถ โอ้ รถเป็นไรล่ะคะช่างพง
อ่า ทีนี้ก็เอาเอาตัวล็อกนี่เข้าเข้าไปด้านใน
นี่นะ อ๋อ เป็นกับตัวล็อก
นั่นไง
อืม
มันก็ไปยังไง
สมพอแต่เห็นตื่นเช้ามาเห็นรถจอดอยู่เลยนะคะ คุณตาก็เอารถไปไม่ได้
ครับ โอ้ไม่อยากตากหมอก
อืม
เออ
นี่นะคะ
ครับผมอ่ะไปลองดูนะฮะ
เนาะ คุณตาก็ อ่ะ ขับได้แล้วนี่นะคะ
อาจารย์ ลองดู
คุณตาก็จะได้ลองแต่เช้านะคะ ติดไหมเนาะ ติดไม่ติด อ่า ติดแล้ว
ไปแล้วนะฮะ
นี่นะคะ
ได้แล้วนี่
โอ้ ได้แล้ว น้องอิ่มบุญนะคะ อืม คุณตาก็ไปแล้วนะคะ
มันเกี่ยวกับตัวล็อกนะฮะ มัน
อืม พอตื่นเช้ามาเห็นรถคันนี้จอดอยู่ อ้าวรถใครมาจอดอยู่แต่เช้า
ครับ
โอ้ รถคุณตา อืม
ตื่นก็ ตามหมอกเนาะ
อืม คุณตาก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ขับได้แล้วนะคะ ขับได้แล้ว
แล้วนะ เอายายนี่จะไปไหนครับ
ขายปลา
โอ้โห แม่
จ้า
อ่า จิตวิจิต
ค้าขายปลา
จิต จิตวิญญาณขายปลาแต่เช้าเลยแม่ค้า
อ่า ใช่แล้วค่ะ ก็ทำมาค้าขายต้องตื่นแต่เช้า
นี่นะคะ
ต้องขยัน
อืม
อืม
เห็นไหมช่างพงเนี่ยเปิดร้านตั้งแต่เช้าเนี่ย
ครับ
อืมใช่
นี่เราก็ตามมา
อืม
นึกว่าจะ หอบเสื้อผ้ากลับบ้าน
อุ้ยยังไงไอเดียเข้าอยู่
<laughs> เอาอีกแล้ว
ไอเดียยิ่งจ้องนะ
<laughs> ครับ
แต่งตัวสวยๆยายไปไหน
อ่า
<laughs>
ยายจะไปไหนดิ
พอแต่งตัวสวยๆปุ๊บยายจะไปไหนเลยเหรอ
ดู
ใช่เห็นหอบพลุงพลังไม่ตื่นมาเจอยายจะไปไหนอ่ะ
คือ คืออยู่ที่นี่น่ะ ตอนนี้นะคะ
ไอเดียจ้องนะฮะ
ใครสะพายกระเป๋าไม่ได้นะ <laughs> ต้องแบบ
ใช่ครับ
อาจจะไปอีกแล้วเหรอ
เออจะไป
<laughs>
ประมาณนั้นแหละ
ปลาปลายานี่เยอะแยะนะฮะ
<laughs> นี่นะคะ อ่ะ
หมด
คุณธนพัฒน์กดให้แล้วครับ เอฟ ซีลุงป้าครับ
ได้อะไรได้
ขอบพระคุณค่ะ นี่นะคะก็ยายฮันนี่ก็เตรียมปลามาขายให้
ทำยูทูบเราก็ไม่ได้ฟัง เขา
เอฟ ซี แต่เช้าเลยนะคะ
พอได้
หารายได้เสริม
เพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ
ช่องยายฮันนี่ก็
อยากจะสั่งปลาของยายฮันนี่นะคะ
บ้านกกอกก็
ยายฮันนี่ก็มีปลานะคะก็
แสนนาน
ปีนึงเลยนะ
อร่อยนะคะปลาวงนะคะเนาะ
ปีที่จบ
เมื่อคืนนี้เฟื่องก็ซื้อนะคะ แล้วก็ให้หนูนาทอดนะคะ แล้วก็ทานข้าวด้วยกันนะคะ พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ อร่อย แล้วหนูนาก็ตำส้มตำนึ่งข้าวเหนียว
สวนมะละกอ
เขามีข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ลวกผักนะคะ
หลังตลาดน้อยนะฮะ
อร่อยมากค่ะ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้นะคะเนาะ แต่อาหารพวกนี้นะคะ เราจะทานช่วงช่วงค่ำนะคะ เปรี้ยวนอนไม่อิ่มบ่
ดูต้นโน้นก็เยอะ
หืมเปรี้ยวนอนไม่อิ่มบ่
อิ่มอยู่ครับเปรี้ยวดื้อครับ
แต่
อ๋อ เปรี้ยวดื้อก็เลยต้อง
มันไม่อร่อยนะฝั่งนี้นะครับ ไม่เหมือนต้นนั้นนะฮะพี่น้องเนาะ
ไปฝั่งฝั่งโน้นฝั่งโน้นอร่อย
ต้นนี้นะอร่อยมาก
โอ้ยนั่นไงกำลังเป็นอ่ะกำลังดกมากเลย
ตีสักทีเปรี้ยวจะดื้อครับคือกำลังจะดื้อครับ
เยอะมาก
นี่นะคะ ก็ยายฮันนี่นะคะเนาะ
อากาศตอนเช้าๆนะครับ
อ่ะ โอเค
โอ้โหตาชาญ ได้ซ่อมรถให้เราไปเลยนะฮะหนู
โอ้รถกับข้าวมาแล้วนะคะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวรถกับข้าวมา เดี๋ยวเราจะซื้อนะคะ
เออ
เดี๋ยว เราจะซื้อปลาส้มนะคะ อยากอยากทานปลาส้มกับ กับข้าวต้มร้อนๆนะคะ
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็
ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะเนาะ
ไป อยู่ในบ้านลุงกัน
ก็แม่คำชัยพ่อฟื้นก็ นั่งอยู่หน้าบ้านกันนะคะ
ก็เตรียมตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับ
นี่นะ
จะได้มีแรงวิ่งงานนะ เข้าไปทำงานในบ้านลุงนี่แหละ ลุงมอบงานให้รูด
นี่นะคะก็อ่ะให้ชมบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เอฟ ซี นี่ ตื่นเช้ามานะคะ ทุกคนนะคะก็พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะเนาะที่กกอกอ่ะเวลาเราตื่นเช้ามาเรารีบทำภารกิจส่วนตัวให้เสร็จเลยนะคะ ทานอาหารเช้าให้เสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ ทานอาหารเช้าให้เสร็จเรียบร้อย แล้วกิจกรรมนะคะ กิจกรรมในแต่ละวันเนี่ยบางทีมันไม่ซ้ำกันเลยนะคะ บางทีมี เอฟ ซี มาแต่เช้า
เลขของวันนี้นะครับพี่น้อง
นะคะบางทีก็มีรำแต่เช้านะคะรำตอนเที่ยงรำตอนเย็น นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซีท่านใดอยากให้เฟื่องรำก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
แย่
ไอ ดี ไลน์ ของเฟื่องนะคะ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด สอง หก แปด สาม สอง นะคะ จะให้ไหว้จะให้รำอะไรก็ได้นะคะ เฟื่องทำได้หมดนะคะเนาะก็ ค่าแรงรำก็อยู่ที่ว่า เอฟ ซี จะให้นะคะเนาะเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะคะเนาะขอบพระคุณนะคะ คุณบำรุงสวัสดีนะคะ อยากจะให้ไหว้ให้ก็ไหว้ให้ได้นะคะ เราก็มีพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของแม่ละนะคะเนาะก็แม่ละก็อ่าได้ขายพวงมาลัยให้กับพวกเรานะคะ ไม่แพงนะคะไม่แพงเนาะก็สั่งได้นะคะสั่งได้นะคะ ก็มีดอกดาวเรืองอยู่ใกล้ๆตรงนี้เราก็เก็บเก็บได้นะคะ อันนี้ไม่เอาเด้อวันนี้ไม่เอานี่นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเพราะฉะนั้นนะคะอ้าว เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่ตอนเช้าๆก็จะมีรถน้ำแข็งนะคะส่งนะคะ ก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าตลาดตลาดน้อยนะคะ แล้วก็มีรถน้ำแข็งส่ง อย่างน้อยพวกเราก็จะได้มีน้ำแข็งแช่กันหนูนาขายน้ำ ก็ สั่งน้ำแข็งลงก็ขายน้ำให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะหรือว่า เอฟ ซี อยากจะเลี้ยงน้ำ นะคะก็มีมากมายเลยนะคะน้ำหลายอย่างนะคะน้ำหลายอย่าง
ต้มน้ำร้อนอยู่เด้อมีเพื่อนมากินเด้อ
นี่นะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็ต้มน้ำร้อนนะคะ ก็แก้วยี่สิบบาทนะคะเอฟซี
เพื่อนมานอนมาลูกมา เปรี้ยวมานอนเร็วๆ
แก้วยี่สิบบาทนะคะถ้าอยากจะช่วย
เปรี้ยวง่วงนอน มาเร็วมานอนมานอนมานอนลูกมานอน
อุดหนุนนะคะให้หนูนาพาไปดูมีรายได้
มานอนเร็ว มานอน
อยู่ได้นะคะค่าเช่าบ้านค่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ
มานอนลูกมา
เอฟ ซี ก็ สั่งเลี้ยงได้นะคะแก้วละยี่สิบบาทนะคะเนาะหรือจะสั่งไปถวายพระอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะเป็นน้ำปานะช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นก็
ต้องมองหน้าแม่
เอฟ ซี ก็สั่งได้นะคะหนูนาพาไปดูนะคะก็ช่วยให้กำลังใจน้องด้วยนะคะเนาะน้องก็รายจ่ายก็มีนะคะค่าเช่าบ้านนะคะค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่นี่แหละเพราะว่าน้องยังก็ยังไม่มีรายได้จาก YouTube นะคะ นี่คุณไพรัตน์คุณแม่อัมพรสวัสดีนะคะคุณบำรุงสวัสดีนะคะ นี่เราก็ได้เห็นแล้วนะคะตลาดน้อยที่มาเปิดแต่เช้ามียายฮันนี่นุนาพาไปดูนะคะ เราก็ ช่วยทำกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณนะคะที่มาให้กำลังใจในช่องเล็กๆในแต่ละวันแต่ละเช้าเช้านะคะ ะตอนนี้รถกับข้าวก็จอดอยู่หน้าบ้านนายโพธินะคะรถลุงต้อยนะคะรถลุงต้อยเดี๋ยวดูก่อน เงินในกระเป๋ามีเท่าไหร่เฮ้ย เอาเมื่อคืนเอาเงินไว้ไหน เมื่อคืนพี่เอาเงินไว้ไหนเนาะ
นี่นี่ตามพี่ฮันนี่พอดี
เดี๋ยว
แล้วผัดมีมาล่างเหมือนเดิมพี่
เออ
นี่คนสวยแบบนี้
เดี๋ยวเพิ่ม
คุณฮันนี่อยู่ในใจเสมอคุณฮันนี่ ฮะ นั่นไง ถ้ามองให้ทั่วผู้หมวดแกพูด
อยู่ในใจเสมอหูเบอร์
หลอกไปงั้นเลย
เฮ้ยเมื่อ เมื่อคืนเงินทอนพี่เอาไปไว้ไหน
กุ้ง
นะ
ไม่รู้เมื่อคืนพี่เอาเงินทอนไปไว้ไหนไม่รู้
สิบบาทเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ที่หนูทอนให้พี่เลยเหรอ
ที่ ไม่ที่เมื่อคืนที่แบงค์ร้อยอ่ะ
อันน้ำที่พี่กะอันนั้นไว้เนี่ยยังอยู่ ยังไม่ได้ให้ใครเพื่อน
อืมอืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ